สวัสดีในยามค่ำคืนนะครับ เออวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ยี่สิบเจ็ด ก็เหลือเวลาทำงานไม่กี่วันนะครับ ขณะนี้เวลา อ้าว นะครับก็ห้าทุ่มนะครับตามที่เรา คุ้นเคยนะ อ่ะฟังเพลงรอเพื่อนก่อนนะครับ ผู้นำหรือตาม ยอมรับในความเท่ากันบรรดามี คนทุกคนมีค่างามในความดี โลกจึงมีวันนี้ให้ฉัน ฉันเคยล้มลุกคลุกคลาน ผ่านชีวิตทุกอย่าง ตั้งหลายคราวฉันเคยหลงทางห่างบ้านห่างคนเห็นใจ เป็นเทวดาแล้วยายต้องมาเดินดิน ลืมเพดานดินดินกินข้าวแกงทุกมื้อเจียมตัวจนเพราะเราเป็นคนซื่อๆสองมือรวมสร้างตัวเอง เป็นเทวดายายเลยต้องมากวนเพลงตัวเองพอใจเพราะเพลงไม่เคยคิดไร เป็นตัวตนเพราะเราเป็นคนง่ายๆฉันเองใช่เทวดา สักหน่อย จบ อ่าครับ ก็ ปรับอารมณ์ เรียกแขกเรียบร้อยนะครับออกแขกเรียบร้อยก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในยามค่ำคืน อ่ะ วันนี้ตั้งหัวข้อไว้นะครับ พอดีเมื่อกี้นั่งดูข่าวนะ ก็มีสื่อมวลชนนะเขาตั้งฉายานะมา สภาชุดนี้นะว่า สภาปรสิต <laughs> ครับแล้วเวลาพวกเราเจอนะเจอพวกสวนะครับ เราก็เรียกมันว่าไอ้ปรสิต ครับ ตัดผมแล้วเหรอโอ้โหตัดผมมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมตัดผมมันน่าจะเป็นเดือนแล้วนะสองเดือนได้มั้งนะครับ ตัดผมได้สองเดือนแล้วนะ ก็ กลับมาสู่ชีวิต ในแบบที่คุ้นเคยนะหลังจากไปเป็นไอ้หนุ่มผมยาวนะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีกรอบนะครับนะ อยากทำอะไรก็ทำนะ ก็รู้สึกมีความสุขดีนะแต่วันนี้ก็ตัดผมตัดเผ้า ลูกก็มีความสุขที่สุดนะเพราะว่ารู้สึกพ่อเป็นคนขึ้นมาบ้าง <laughs> สมัยก่อนนะครับนะ ก็ ผมเผ้าลุงลังนะก็เข้าใจนะคนรอบข้างนะไม่มีใครชอบสักคนนะครับนะญาติญาติทั้งหลายแหละก็โอ้ยทำไม นะทำไมทำตัว ได้ทุเรศขนาดนี้นะ <laughs> ผมก็ขอนะช่วงเวลาหนึ่งนะ ได้ใช้กลับไปใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีนะ ตอนนี้ก็โอเคกลับมาตัดผมตัดเผ้าแล้วก็ ทำตัวเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะสมัยก่อนนี่ผมนั่งไลฟ์สดนี่เสื้อกล้ามนะครับเดี๋ยวนี้ ก็พยายามใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมนะครับก็ไม่โชว์แขนโชว์กล้ามโชว์ขนรักแร้เหมือนสมัยก่อนนะครับนะ ตำรวจไปตรวจแล้วไม่มีบ่อนที่ระยอง มันจะไปตรวจเจอส้นตีนอะไรตำรวจ <laughs> นะ ข่าวดังขนาดนี้นะ นะ บ่อนมันก็หายเงียบแล้วนะ ขนาดยิงกันตาย ต้องกายต้องหลายศพนะยังยังไม่รู้ว่าเป็นบ่อนเลยนะมันพอเลย อย่าไปสนใจอะไรมากกับตำรวจนะครับ อืมนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยยุคนี้น่าจะเป็นยุคที่เสื่อมทรามที่สุดจากการที่มีรัฐบาล ที่มาจากสภาปรสิตนะครับนะ แล้วเวลาเราเจอ ไอ้พวกสวพวกนี้เราเรียกมันได้เลยว่าไอ้ปรสิตเพราะว่าเราไม่ได้คนตั้งนะครับมันเป็นเรื่องของนักข่าวใช่ไหมครับผู้สื่อข่าวเป็นคนตั้งฉายาเหล่านี้ครับนั้นอย่าลืมนะครับ เราเรียกไอ้สวพวกนี้ว่าไอ้ปรสิตปรสิตนี่นะมันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจที่สุดเลยนะ ใช่ไหมปรสิตนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะเกาะกินนะครับนะ ทำร้ายมันอาศัยอยู่บน ร่างกายคนอื่นปรสิต แล้วก็ไม่ได้สร้างประโยชน์นะ แถมยังทำร้ายนะ เจ้าของร่างกายที่มันอาศัยอยู่นะดังนั้นการเรียกฉายาว่าไอ้พวกนี้ไอ้ปรสิตนี่ผมว่าแม่งโคตรโดนใจนะ ผมไม่ได้วันไหนผมเจอหน้าในสภาผมอาจจะสวัสดีครับคุณปรสิต <laughs> รู้สึกภูมิใจไหมกับฉายานี้ครับ วันนี้รัฐบาลเกิดขึ้นจากสภาปรสิต นะครับเป็นคนที่สร้างขึ้นมาอันนี้ปรสิตเองก็เกาะกินตัวรัฐบาลเองนะไม่เคยเกิดประโยชน์อะไรเลยนะผมยังไม่เห็นประโยชน์ของไอ้ปรสิตพวกนี้นะครับเพราะมันไม่เคยสักครั้งที่อยู่ข้างประชาชน มันก็พยายามยังไงก็แล้วแต่นะ ที่จะ ค้ำยันรัฐบาล เพื่อที่มันจะได้เกาะกินต่อไปนะ อันนี้ผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนะว่าพวกเราต้องไม่ยอมรับ นะครับนักการเมืองที่ ไม่รักษาสัจจะ อย่ายอมให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็น เหตุการณ์ปกติในสังคมไทยนะ เราจะต้องทำให้รู้สึกว่านี่มันคือความน่ารังเกียจนะคุณลองดูด้วยว่า รัฐบาลชุดนี้นะโดยนายกคนนี้นะอยู่ในอำนาจเนี่ยมา ประมาณเจ็ดปีแล้ว ตบัดสัตว์ ไม่รักษาสัจจะไม่รักษาสัญญาคือไม่ทำเหี้ยอะไรเลยดีกว่าง่ายๆนะแล้วเราคิดดูว่าถ้าเราปล่อยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆบ้านเมืองเราคงจะพินาศย่อยยับครับ เราขอให้เก็บ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับในช่วงเวลานี้ ไว้เป็นบทเรียนเลยนะว่า เราต้องไม่ไว้ใจทหารอีกแล้วนะผมพยายามมองย้อนไปนะ ในประเทศไทยเนี่ย มียุคไหนมั่งที่ทหารมายุ่งการเมืองแล้วทำให้ประเทศเราเจริญขึ้น ไม่มีเลยนะ ไม่เคยมีเลยครับ มีแต่เข้ามา แล้วสร้างความวุ่นวายแล้วก็พร้อมเสมอทุกครั้งที่จะ ฮุบอำนาจเรามีบทเรียนที่ราคาแพงมากวันนี้นะรัฐธรรมนูญก็เป็นฉบับที่อัปลักษณ์ที่สุด แล้วก็ เต็มไปด้วยเล่ห์กล เต็มไปด้วยเงื่อนไข แล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่แก้ยากที่สุดตราบใดที่ยังมีสภาปรสิตอยู่นะครับ เราจะไม่มีทางแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เลยขอให้เราทำใจเลยนะครับว่าการเลือกตั้งสมัยหน้านะครับ ยังไงเราก็ต้องเลือกตั้งในสภา ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่อนข้างสูงมากเพราะจนป่านนี้นะครับยังไม่มีวี่แวว ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรใช่ไหมครับ ดังนั้นดึงไปดึงมารัฐบาลก็ครบวาระ เมื่อรัฐบาลครบวาระ ก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ก็คงจะเลือกตั้งภายใต้กติกาเดิมคงไม่ได้แก้อะไรหรอกครับนะแล้วก็จะมีสภาปรสิตที่ยังทำหน้าที่ในการเลือกนายกได้อีกหนึ่งครั้ง เราก็น่าจะได้นายกที่มาจากเผด็จการล้านเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทำใจได้เลยครับเราต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไป นะอย่างน้อยน่าจะอีกสองสมัย นะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญคงจะไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีวันเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นการ แก้แบบปาหีนะครับนะแก้แบบปาหีคือทำเป็นแก้ไปท้ายสุดพอถึงเวลาโหวตก็คว่ำเราก็จะเสียเวลาฟรี ก็เป็นความหวังลมๆแล้งๆนะครับ ก็ถกเถียงกัน ถึงเวลานะครับ โหวตก็คว่ำ คว่ำทิ้ง นะเราก็จะไม่ได้อะไรเลย ก็อยู่แบบมีความหวังแต่เป็นความหวังที่ลิบหลีผมพยากรณ์ไว้เลยครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยสภานะ ไม่น่าจะมีทางเกิดขึ้น ถึงเกิดขึ้นก็แก้ไม่สำเร็จ เพราะไอ้พวกปรสิตเหล่านี้แหละครับวันนี้เราเลิกเพ้อฝันนะว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับยังไงผมฟันธงเลยนะครับนะ ว่าเราคงต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแน่นอนแล้วก็กติกาการเลือกตั้งแบบนี้แหละครับ นะ จะมีคะแนนเขย่งแบบนี้แหละครับจะมีสสปัดเศษแบบนี้แหละครับคงเป็นแบบนี้ไปอีกหนึ่งสมัยจนกว่าจะไอ้ปรสิตพวกนี้จะหมดวาระไปไอ้พวกปรสิตเหล่านี้มันจะหมดวาระก็หลังจากที่มันครบห้าปี มันก็หมดวาระไปแล้วที่เหลือก็ อยู่ที่รัฐบาลไม่รู้จะเลือกสรรหา ปรสิตชุดใหม่ยังไง ถ้าได้แบบเดิมด้วยวิธีการเดิม ก็น่าจะต้องอยู่ครบยี่สิบปี เพราะอยู่ตรงนี้นะเอาเจ็ดปี อยู่อีกสองปีเป็นเก้าปีเลือกตั้งมาอยู่อีกสี่ปีสิบสามปี เหลืออีกได้อีก ก็สิบเจ็ดปีทำใจได้เลยดังนั้นการที่จะเปลี่ยน รัฐบาลชุดใหม่ก็คือรอให้ชุดนี้ตาย ถ้ารอชุดนี้ตายยี่สิบปีก็คิดว่าน่าจะไม่อยู่ถึงกันหรอกนะ นะน่าจะอยู่ไม่ถึง ก็พยายามลากยาวอำนาจไป เรื่อยๆนะแล้วก็ตาย ก็ไม่ต้องรับโทษทัน จากการที่ทำผิดกฎหมายไว้อีกมากมายนะครับ เขาคงใช้วิธีการแบบนี้นะ ยื้ออยู่ในอำนาจให้นานที่สุด แล้วก็ตายคาเก้าอี้ ก็ นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกดังนั้นวันนี้นะครับ เราก็จำครั้งนี้เป็นบทเรียน แล้วก็อย่าให้การ ผิดคำพูด กลายเป็นเรื่องปกติ ของนักการเมืองไทยนะครับนะ